ต้องบอกว่าวันเสาร์ห้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เป่ายันเกาะเพชรเนี่ยในสมัยก่อนหลวงปู่ปานก็จะถือว่าเป็นวันยกครูหรือไหว้ครูด้วยนะครับฉะนั้นเวลาเป่ายันในสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นเรื่องเล่ากันนะครับที่วัดบางนมโคเนี่ยเวลาจะเป่าเนี่ยต้องนั่งเป่ากันเต็มศาลานะครับหนึ่งคราวหนึ่งก็หูคนก็เป็นร้อยเป็นพันคน และต้องเป่ากันทีเนี่ยหลายรอบนะครับบางทีอาจจะ 4-5 รอบด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นคนที่มาเป่ายันในสมัยหลวงปู่ปานเนี่ยจากที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังเนี่ยก็มีหลาย พันหลายหมื่นคนนะเป็นเรื่องที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับในสมัยนั้น เมื่อเทียบกับการเดินทางที่ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนะครับคุณสมบัติของยันเกาะเพชรนี่ต้องบอกว่าถ้ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณไสยนะ ผมบอกแล้วคำว่าเกราะเพชรเนี่ยเป็นเรื่องที่คุ้มครองป้องกันภัยอย่างสมบูรณ์นะฉะนั้นใครที่พกยันเกราะเพชรหรือได้เป่ายันเกราะเพชรแล้วเนี่ยการถูกปองร้ายจาก <coughs> วิชาอาคมนะครับหรือ เรียกว่าอาถรรพ์เวทมนต์ดำหรือการเล่นของต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ ปกป้องคุ้มครองสิ่งเหล่านี้ได้และที่สำคัญนะครับมันจะสะท้อนกลับด้วยนะสะท้อนกลับหมายความว่าถ้าเขาส่งของส่งสิ่งที่ไม่ดีมา สู่ตัวเราเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็กระเด็นสะท้อนกลับไปหาเขานะครับอย่างรวดเร็วฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เล่าขานในอานุภาพของยันเกาะเพชรตั้งแต่สมัยหลวงปู่ปานจนถึงปัจจุบันนะครับ ในสมัยของหลวงพ่อนั้นนะครับเคยพูดถึงอานุภาพนะครับของยันเกาะเพชรนะครับว่า ท่านเองเนี่ยได้เห็นเป็นประจักษ์ตาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระที่บวชด้วยกันชื่อว่าพระผลนะครับซึ่งบวชพรรษาเดียวกับท่านเนี่ยที่อยู่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยได้มีโอกาสรับยันเกาะเพชรนะครับจากนั้นปรากฏว่านะครับ ท่านเนี่ยพระผลเนี่ยท่านถูกงูเห่ากัดนะครับเห็นตัวชัดเจนเพราะว่าเป็นเดือนคืนเดือนหงายนะครับคือเดือนเพ็ญนั่นเองนะครับฉะนั้นเวลาที่ พองูเห่าฉกปุ๊บเนี่ยพอเอาไฟส่องเนี่ยก็แผ่แม่เบี้ยเลยนะแกก็วิ่งมาหาหลวงปู่ปานนะครับท่านก็วิ่งมาหาหลวงปู่ปานหลวงปู่ถามว่าเอ้ยรับยันเกาะเพชรของฉันหรือเปล่านะฮะพระผลก็บอกว่ารับขอรับ ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องรักษาหรอกนะครับท่านเนี่ยอยากจะดูว่ายันเกาะเพชรของฉันเนี่ยมีอานุภาพเนี่ย มากมายมหาศาลแค่ไหนถ้างูกัดตายแสดงว่าไม่ได้มีผล นะฮะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านก็พูด ให้กับพระผลฟังนะครับซึ่งบางทีเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะและอันตรายเพราะว่าพิษของงูเห่านั้นนะครับถ้าแล่นเข้าสู่หัวใจเนี่ยก็เสียชีวิตทันทีนะครับขณะที่หลวงปู่ปานท่านพูดเนี่ยปรากฏว่าพิษเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปถึงหัวเข่า โดนกัดที่เท้าก็วิ่งขึ้นไปหัวเข่า แล้วจากนั้นก็ปวดแผลมากนะครับแล้วก็ปวดถึงเข่านะครับแล้วก็วนวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยอยู่3วาระพอวาระที่3เนี่ยปรากฏว่าอาการปวดหายเนี่ยหรือพิษเนี่ยที่ทำร้ายเนี่ยกลับทำร้ายไม่ได้แล้วก็ซาลงหายลงนะครับพระผลก็ดีใจมากบอกหายปวดแล้วครับหลวงปู่ปานก็บอกนั่นน่ะสิฉันแน่ใจว่ายันเกาะเพชรของฉันดีนะครับฉะนั้นใครที่รับไปแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าจะปกป้องคุ้มครองภัยในเรื่องเกี่ยวกับสัตว์มีพิษงูนะครับงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะในเรื่องของยันเกาะเพชรอันนี้เป็นเรื่องเล่าขานนะแต่ส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกว่าในบางครั้งนะครับถึงแม้เราจะมีเรื่องของพุทธคุณเหล่านี้คุ้มครองป้องกันภัยแล้วนะครับถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยการกินยาการรักษาการ ไปหาหมอที่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทก็เป็นสิ่งสำคัญอีกกรณีหนึ่งนะครับก็อย่าชะล่าใจนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่า บุญ และอานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบางครั้งก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านคุ้มครองเรื่องเกี่ยวกับนะครับทุกด้านเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเห็นผลกันแล้วในเรื่องของการทำวัตถุมงคลต่างๆฉะนั้นใครที่จะได้รับยันเกาะเพชรไปหรือว่าอยากจะรักษายันเกาะเพชรไว้เนี่ยแน่นอนครับก็ต้องทำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คืออะไรฮะการรักษาศีลสมาธิปัญญาละเว้นความชั่วทำสิ่งที่ดีแล้วก็เป็น คนที่ต้องรักษากายวาจาใจให้ผ่องแผ้วเป็นเรื่องที่สำคัญมากยันก็จะให้ผลคุ้มครองกายวาจาใจได้อย่างสมบูรณ์นะครับ แต่หลวงปู่ปานเนี่ยท่านเคยบอกไว้นะครับว่าบุคคลใดก็ตามที่ได้รับยันเกาะเพชรแล้วก็หรือมีโอกาสได้เป่ายันเกาะเพชรเนี่ยหนึ่งจะไม่ตายโหงอย่างเด็ดขาดตายโหงคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะการถูกยิงนะครับการ เกิด เพศภัยต่างๆไม่ว่าจะรถชนน้ำท่วมนะฮะสงครามอย่างเงี้ยก็จะไม่ตายก่อนคาดหรือก่อนอายุนะครับสองคือจะไม่ตายเพราะสัตว์มีพิษทุกชนิดอันนี้สำคัญเพิ่งเล่าให้ฟังหมาดๆสามคือจะปลอดภัยจากไสยศาสตร์ทุกชนิดก็คือการ เล่นข้าวเล่นของนะครับเวทมนต์ดำอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยก็จะคุ้มครองป้องกันภัยไม่สามารถทำอะไรหรือทำอันตรายกับเราได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะสะท้อนสิ่งไม่ดีกลับไปสู่บุคคลที่ คิดดีคิดไม่ดีทำไม่ดีกับเราอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเป็นเรื่องที่ถ้าบุคคลใดที่มียันเกาะเพชรไว้กับตัวและสามารถคุ้มครองรักษายันนั้นได้นะครับอานุภาพของการ ปกปักรักษาเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของมหายันนะ ส่วนตัวผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมเองเนี่ย ผมนะครับพกยันเกาะเพชรไว้เกือบจะทุกที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ นะครับรถยนต์นี่ชัดเจนมากนะผมจะติดยันเกาะเพชรไว้ตลอดเวลา ประสบการณ์คืออะไรครับเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนอะไรต่างๆเนี่ยก็แคล้วคลาดปลอดภัยไม่อันตราย นะครับแล้วก็มีสติ มันมีความอุ่นใจนะครับในการที่ขับรถไปเรือทางเหนือล่องใต้ต่างๆเนี่ยผมก็จะค่อนข้างนะครับรู้สึกว่าการเดินทางนั้นราบรื่นนะครับไม่ติดขัดอะไร สิ่งที่เห็นชัดอีกอย่างนึงนะบางครั้งนะครับบางทีเกิดปรากฏการณ์ที่น้ำมันใกล้หมดแล้วปรากฏว่าหาปั๊มไม่ได้นะฮะ ทั้งๆที่ขีดแดงเนี่ยหูแดงแจ้งเตือนแล้วว่าโอกาสที่จะดับเนี่ยมีสูงมากนะครับเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับยันเกาะเพชรเนี่ยนะครับว่าขอให้เราเดินทางไปถึงจุดที่เจอปั๊มน้ำมันนะฮะส่วนตัวประสบการณ์แบบนี้เจอบ่อยครับพอจะลุ้นเจอปั๊มเนี่ยมันก็ โอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดพอดีน้ำมันหมดพอดีอะไรเงี้ยก็ถึงปั๊มพอดีก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์โดยส่วนตัวนะอันนี้เป็นความเชื่อที่เราเจอมาก็จะเล่าให้ฟังเท่านั้นเองนะครับ